แล้วไง ฮ่าฮ่าฉันทำเกินไปหรือเปล่า โทษที ฉันมักจะปล่อยให้ตัวเองล่องลอยไปในจินตนาการนะ แต่ฉันแปลกใจมากกับความอดทนของแก ฉันคิดว่าแกคงจะไม่ทนทายาทขนาดนี้ และแกยังไม่ได้เห็นพลังทั้งหมดของฉันด้วยซ้ำ อย่าทำผิดพลาดแบบเดียวกับน้องชายของแก โดยการประเมินฉันต่ำเกินไป ฮะ เราจะได้เห็นกัน ฮึมแกกำลังเริ่มที่จะทำให้ฉันหงุดหงิดแล้ว พลังนี่มันคาคารอตโต้ คุณลิลิน ฉันเล่นเสร็จแล้ว ถึงตาแกแล้วนะเจ้าหนูน้อย ตายซะ คุณลุงพิกโกโล คุณลิลิน คุณโอเคไหมครับ ฮ่าฮ่าฉันดีขึ้นแล้ว ทันเวลาเลยนะพิกโกโล ฉันมาช้าไปหน่อย